ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมดีละอันนี้ล่ะ
นี่มงกุฎใช่ไหม
ใช่ค่ะพ่อ
ไหนพ่อ
นี่ไงมงกุฎนี่ไงมงกุฎ
คนนี้แหละ
นี่
นี่
อันนี้เลย
คนไหนถ้า
ไอการบันทึกไว้อยู่
นี่ใครเนี่ย
นี่ไงนี่มงกุฎอยู่
พ่อการ
ซูม
กับมันนี่
ใช้เป็นบันทึกไว้อยู่
มาก็ดู
มันซูมไม่ได้
ซูมได้นี่
อ๋อนี่
นี่ซุ่มได้นี่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ของหนูนี่แหละพ่อ
ชะนีด้วยนะผู้หญิงด้วย
โอ้เขาไปหาดูสิ
เออ
เมาเราจะมาลวงแต่เอาของคนอื่นี่ไป
น มงกุฎอยู่นี่
ไม่เจอ
นี่มันต้องออกไปหนางานแล้ว
หนูไม่เห็นแล้วหนังงานเดี๋ยวออกไปหาแล้ว
การหาก็บ่เห็นแล้วพ่อเพราะว่ามันมาเอาก้อนสิเตยลาก็เติบหนึ่งอยู่
พี่ก็คอย
มัน
จะเพิ่ง
ทาย
โดนเติบอยู่เด้
ทายไปเมื่อกี้นี่เพิ่งลงไปเมื่อกี้นี่
ทายเมื่อกี้นี่
เออ
เมื่อกี้นะยังไม่ถึง8 นาทีเลยนี่
ไปอ่อนเชอร์มีนให้ดู
ไปดูหน้าหาดไปหา
เออ
นี่เป็นรถแถวว่ายังพอ
บักผมช่อง
มงกุฎเขาเอาวางไว้บนฝาลังอะแล้วมันหาย
เมื่อกี้เพื่อนผู้ใดซ้ำเพื่อนผู้ใดเมื่อกี้นี่
อันนี้ได้พี่เชอมีค่ะขอใครอยู่ในจุดตอนนี้
เออต้องไปถามพี่
เออ
ก็ต้องถามพี่เชอร์มีนบ้าง
เชอ
เดี๋ยวเขาว่าหลายคน ว่าหลายคน อย่าอยากขยุมตัวลูก
บ่ได้ดิมงกุฎแพงซ้ำเด็กหน่อย
แม่น
ซ้ำใดซ้ำหนึ่ง
ไม่มันไม่ใช่ของตัวเองด้วยไง
แมนมันเป็นของเฮานำแล้วก็อีกน้องหนึ่งซอยสีหาเงินซื้อมาได้
เออ ยืมยืมน้องมาแม่นบ่
น้องเป็นแดนเซอร์นะทุกคนก็คือมงกุฎเนี่ยกว่าจะซื้อได้มันแพงนะ
เออ โอ้ยมันเก็บเงินหลายเติบเดะ
แมนมันหลายพันบาท มันบ่แม่นว่าหาซื้อ
มันบ่แม่นถูกๆเดะมงกุฎ
บ่แม่นว่าไปซื้อน้ำตลาดสำเพ็งเราได้เลยเด้มันต้องสั่ง
เออ
วัดประชาสรรค์
วัดประชานิมิตร
วัดประชานิมิตร
ไอ้แม่เพี้ยนไปหาซอยมันแม่เพี้ยน เธอกับไปเปลี่ยนสูทแล้วก็เธอแบบไปแลนหาน้ำ
ค่ะเดี๋ยวหนูย่างหาพี่ปอ
เออ ไปหา อัน ผู้ใส่เสื้อสีดำๆแม่นบ่ เดี๋ยวย่างหาซอย <coughs> แล้วยืมผู้อื่นมานะครับ แล้วหาย มันก็เลยเป็นแนวนี้พ่อแม่พี่น้อง ก็เลยต้องมาหาเก็บมาหาช่วยกันบัดนี้ ว่ามันอยู่ไสแนวใด นะครับ ลองย่างหาเบิ่งช่วยน้องก่อนนะครับ หาเบิ่งนะครับพอจำได้คร่าวๆอยู่ครับว่าหั้นเบิ่งนำไอ้คลิปพ่อกานต์ชัยไคตั่วพ่อกานต์ชัยเพิ่นถ่ายไว้อยู่นะครับเดี๋ยวลองหาย่างหาช่วยกันเบิ่งก่อน ว่ามันเป็นแนวใดเพราะว่าสำหรับ มงกุฎสำหรับน้องแดนเซอร์นี่มันถือว่าโอ้แพงบักคักเลยผมก็ว่าสำหรับผมผมก็ว่าแพงแรง แถมยืมกันมาอีกจั่งซี้นะ มันก็ต้องไปรับผิดชอบของกันอีกบัดนี้ ยืมกันมานี่ แล้วผู้เอาไปก็โอ้ย จักสิว่าจั่งใด ก็สิได้แคปรูป โพสต์หากันอีกแหละ มันบ่แม่นถูกๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวย่างหาเบิ่งช่วยกัน ลองย่างไปเบิ่งหน้างานก่อนนะครับว่าเป็นจั่งใด เบิ่งหน้างานเผื่อเพิ่นบ่ทันกลับ เผื่อบ่ทันไป จั่งว่าย่างเบิ่งช่วยกันครับ นี่ก็มีเรื่องมีราวมีหยังก็ช่วยกันครับ มีหยังพอช่วยได้ก็ช่วย เพราะว่าช่วงนี้ก็ว่างอยู่แล้ว ถ้าซุมน้องน้องเก็บของเก็บหยังแล้วขึ้นรถนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ว่างอยู่ ย่างหาเบิ่งช่วยกันครับ พอจำรูปพรรณสัณฐานได้อยู่นะครับ ลองหาเบิ่งก่อน ว่าสิเห็นบ่ โอ้ มันก็หายากแล้ว แบบว่าคนเขา อันนี้ กลับ พากันกลับเบิดแล้ว แนวแบบว่าขึ้นไปเต้ยลาซี้นะ ทางนี้ย่างเซเซ สิแม่นบ่น้อ ย่างหาช่วยกันครับ อ๋อ ต้นนั้นน่าจะบ่แม่นเพราะว่า ผู้ที่เพิ่นเอาไปนั้นใส่เสื้อแขนยาว สีดำแขนยาว ถ้าจำไม่ผิดนะในต้นคลิป ลองเบิ่ง โอ้บ่แม่นเขากลับเบิดแล้วบ่จักคือครับ หาครับ <laughs> มันก็ได้ส่ำแนวนี้เนาะครับเพราะว่าผมย่างหาเลาะเบิ่งครับเพราะว่า ลงเต้ยลามาจั่งรู้เรื่องเนาะ จักสิว่าจั่งใดคือกันนะ หายากแล้วครับบัดนี้ เดี๋ยวตัดไปตอนหาพ้อแล้วเด้อครับ